สวัสดีครับพบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมกริชพลเดชวิสัยครับ ท่านที่เข้ามาชมใน YouTube กริชโพสต์ Channel ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ รายการกริชชีวิตกลับด้านก็จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆทุกวงการซึ่งเป็นข่าวในกระแส ไม่ว่าจะเป็นวงการกีฬา วงการ บันเทิง หรือไม่ก็วงการการเมือง ในการวิพากษ์วิจารณ์ก็จะมีทั้งติมีทั้งชม ก็ค้าเขากันไป แล้วแต่ สิ่งที่ผมจะนำเสนอ อาจจะแตกต่าง กับความคิดของคนหลายๆคน ก็ถือว่า เป็นมุมมองอีกมุมหนึ่งซึ่ง คนไม่ค่อยคิดถึงคนไม่ได้พูดถึง นะครับ นี่ก็คือเสน่ห์ของรายการนี้ จิตชีวิตกลับด้าน วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องสิระเจนจาคะ ซึ่ง ซวยซ้ำซวยซาก ซวยไม่รู้จบ การที่คนเราคนหนึ่ง ต่อสู้ชีวิตมา ค่อนชีวิตล้มลุกคลุกคลาน มีปัญหา เป็นคดีความ ไปกระทืบคนก็มี ไปโกงเขาก็มี จนผ่านมาได้จนประสบความสำเร็จ แล้วก็ไปเป็น แกนนำเป็นลูกศิษย์พุทธอิสระ ในการเคลื่อนไหวของกปปส.แล้วก็มาประสบความสำเร็จในการเป็นสส สังกัดพรรคพลังประชารัฐ เป็นสสสมัยแรกก็มีคนรู้จัก กันทั้งประเทศ มีวีรกรรมมากมายถือว่า เป็นผู้ที่อยู่ในกระแสของข่าว สื่อมวลชนต้องการ แต่แล้ว วันหนึ่ง ก็ถูก ตัดสิน ให้พ้นจากการเป็นสสในข้อหาคดีเก่าๆเก่ามาก จริงๆแล้วมันก็ไม่เป็นความ มันไม่ได้เป็นความยุติธรรมนะสำหรับตัวผมนะ คนที่ทำไม่ดีคนที่ทำเลวมาก่อนแล้วเขามากลับตัวกลับใจ มันก็น่าจะได้นะ ไอ้คดีเก่าๆมันก็นานนมแล้ว มันไม่ได้เป็นเครื่องการันตี ว่าคนที่มีคดีแล้ว ในปัจจุบันจะเป็นคนเลวสสในสภา ตอนนี้เหลือเกือบ500คน ครึ่งต่อครึ่งก็ไม่ได้ไปดีกว่าสิระเจนจาคะสักเท่าไหร่หรอก เพียงแต่ไม่มีคดีความ แล้วที่ว่าซวยซ้ำซวยซ้อนมันยังไง ก็เมื่อวันที่29เนี่ยครับเมื่อวานนี้ ศาลพิพากษาคดีบุกรุกโรงพยาบาล สนามพลังของแผ่นดิน คือไปบุกรุกเมื่อวันที่7 พฤษภาคม 2564เนี่ยตอนที่เป็นสสอยู่และเป็นประธานกรรมาธิการกฎหมายด้วย แล้วก็เจอคดีหมิ่นประมาท นายแพทย์เหรียญทองอีก5 กรรม โดนตัดสินจำคุก ทั้งสิ้น16 เดือน กรณีบุกรุก6 เดือน กรณีหมิ่นประมาท กรรมละ2 เดือนก็เป็น10 เดือน รวมแล้วทั้งสิ้น16 เดือน เวลาเราไปหมิ่นประมาทใครสักคนนะแม้จะเป็นคนเดียวกันครั้งหนึ่ง ก็ติดคุก2 เดือน ครั้งหนึ่งก็ติดคุก2 เดือนถ้าไปหมิ่นประมาทเขาสัก10 ครั้งก็ติดคุก20 เดือน นะครับ ถ้าแพ้นะและคุณสิระเขาแพ้ จริงๆแล้วก็เป็นพวกเดียวกัน เป็นพวกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยกัน นายแพทย์เหรียญทองกับคุณสิระนี่แหละ ก็ไม่รู้ อีท่าไหน มาทะเลาะกันเองซะอย่างนั้นแหละ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ16 เดือนศาลไม่รอลงอาญาครับ คือต้องติดจริงแต่ปรากฏว่าก็อุทธรณ์ได้ เงิน ค่าประกันนะหลักประกัน 21,600 บาทเอง นะครับก็ประกันตัวออกมาแล้วตอนนี้ออกมาก็ไปสู้ที่ศาลอุทธรณ์ สิระนั่นอยู่ในกลุ่มของกลุ่มสามมิตร สามมิตรก็มีคุณสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจตอนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรม คุณสมศักดิ์เทพสุทิน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แล้วก็เคยสร้างวีรกรรมตอนเป็นสสก็คือขับไล่คุณสนธิยาน คุณสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ ให้พ้นจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ โดยให้เหตุผลว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของพรรคและของรัฐบาลอย่างสูงบริหารงานผิดพลาดหลายเรื่องไร้ภาวะผู้นำไม่สามารถเข้าถึงตัวเพื่อปรึกษาได้ ก็คือคุณสนธิรัตน์เนี่ยก็เป็นผู้ที่ก่อตั้ง พรรคพลังประชารัฐมานะครับ แล้วก็เป็นเลขาธิการ แล้วก็เป็นคนเชิดชูสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้เป็นนายกรัฐมนตรี ก็โดนลูกพรรค ขับไล่ และพฤติกรรมของสิระก็ตอนที่ไปตรวจงานที่ภูเก็ต ไปตรวจสอบพื้นที่ก่อสร้างคอนโดมิเนียมตอนนั้นไฟแรง ใครทำผิดหาเหวอะไรกูจะชนหมดเลย กูเจ๋งกูเป็นสส ผมก็เพิ่งรู้นะว่าสสเนี่ยมันเจ๋งมันมีอำนาจมากขนาดนั้นเหรอ เพราะว่าสสพิษณุโลกบ้านผมนี่เป็นคนดีสุภาพเรียบร้อยไม่เคยเบ่งไม่เคยกร่างกับใคร ก็เลยไม่รู้อ่ะ และผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมรู้จักรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ ไม่ใช่ยิ่งลักษณ์ยิ่งพันธ์มนสิการ รัฐมนตรีสุชนชามพูนท รัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีเป็นคนพิษณุโลก ก็เป็นคนสุภาพเรียบร้อยไม่เคยเบ่งไม่เคยกร่างกับใครเลยผมก็เลยงงว่าเอ้ยสสแม่งมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับ ก็ไปด่าตำรวจภูเก็ตตำรวจคนนั้นเป็นพันตำรวจโท ไม่รู้เป็นสารวัตรหรือเป็นรองผู้กำกับ จริงๆก็ไม่ควรจะอ่อนข้อให้สิระหรอก เป็นพันตำรวจโทไปกลัวอะไรสสวะ ไม่เข้าใจ ผมตำหนิพันตำรวจโทเลยนะต้องไปครับหาแล้วมันด่ามาก็ด่าแม่งกลับเด้ มันเป็นสสมันไม่เป็นเจ้านายเรา คุณเป็นตำรวจนะเป็นตั้งพันตำรวจโท คุณไปกลัวสสแล้ว บ้านเมืองจะอยู่ยังไงวะพี่น้องประชาชนจะอยู่ยังไงวะขนาดตำรวจยศพันตำรวจโทกลัวสส ทั้งนั้นไม่ทำผิดอะไรเลยเพียงแต่ไม่ไปต้อนรับให้สมศักดิ์ศรี ผมเป็นสสบ้านผมเดินไปเดินมาเนี่ยไม่เห็นมีใครต้อนรับเลย เขาเป็นคนเข้าไปยกมือไหว้เข้าไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน ก็ไม่เข้าใจพันตำรวจโทคนนี้ ผมว่าเสียนะ เสีย กลัวอะไรวะย้ายก็ย้ายเดี๋ยววะ ไม่ได้ทำผิดหายอะไรอ่ะ ก็เลยถูก ล่ารายชื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพฤติกรรมกลางของสิระแต่บอกว่าศาล ก็ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะแต่ก็บอกว่า ไม่มีความผิดถึงขั้นต้องหลุดจากเก้าอี้สส นั่นผ่านละผ่านมาครั้งหนึ่ง สร้างเครือมือฮาอีกครั้งหนึ่งก็ตอนทำเหรียญหลวงพ่อป้อม รุ่นป่ารอยต่อเป็นเหรียญห้อยคอเป็นรูปพลเอกประวิตร ในฐานะหัวหน้าพรรคทำจากทองคำน้ำหนัก50 สตางค์ไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่า หรือเอาไปทิ้งแล้วก็ไม่รู้ก็เสียดายเสียดายทองนะอย่าไปทิ้งเลย เก็บไว้จำนำก็ยังได้เวลาขัดสน ครับ แล้วก็หลวงพ่อป้อมก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย นะ นอกจากนั้นยังเป็นองครักษ์พิทักษ์พลเอกประยุทธ์ ตีรวนในการตรวจสอบของกรรมาธิการซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท เป็นประธาน พรรคพลังประชารัฐส่งเข้าไปเป็นกรรมาธิการ 2-3 คน ตัวแสบทั้งนั้น ศิระปรีนา ไพบูลย์ ไปป่วนทุกรูปแบบ แต่ก็ทำอะไรพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไม่ได้นี่คือเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ศิระโดน พ้นจากตำแหน่งเพราะพลตำรวจเอกเสรีไม่ยอม ขุดคุยเอาเรื่อง จนถึงที่สุดจนไปคุยถึงคดีที่เคยทำและติดคุกจริง และศาลรัฐธรรมนูญก็ ให้หมดสิทธิ์ หมดพ้นสภาพจากการเป็นสส อันนี้เขาเรียกว่าแกว่งปากหาเสี้ยน ใช่ไหม แกว่งตีนหาเสี้ยนอะไรทำนองนี้ล่ะแล้วอยู่ดีไม่ชอบดี ดันไปรบกับมวยคนละรุ่นนะ พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เขารุ่นไหนอ่ะ ก็จบข่าว ศิระเคยนำมวลชนล่องเรือตรวจสอบบ้านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ที่ก่อสร้างลุกลำน้ำจนถูกฟ้องหมิ่นประมาท แต่ศาลก็ยกฟ้อง นั่นคือย่อๆกันจริงๆเรื่องมันยาวมากเลย ศิระทั้งเรื่องที่ ทำแมสไม่ได้คุณภาพแล้วก็ไปทะเลาะกับอาจารย์ออส วีรชัยพุทธวงศ์ แล้วก็ยัง มีเรื่องมีปัญหากับสสเต้ ซึ่งตอนนั้นท้าชกนายกนะ แล้วก็มีปัญหากับไอ้ลูกนัดธนากิจไฮโซลูกนัดไม่รู้มันไฮโซไฮซอไฮหอกอะไรก็ไม่รู้ ถือว่าเป็นมีเกียรติมากเรื่องตาบอดไม่บอดนั่นแหละนะ แล้วก็ ไปเป็นกรรมการตำรวจ ก็ไม่พอใจพลตำรวจพันตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาลผู้กำกับสน.ทุ่งสองห้อง ซึ่งหาว่าไม่ความร่วมมือ ก็ด่าเขา นะนั่นคือวีรกรรมทั้งหมดและสุดท้ายก็โดนตัดสิทธิ์ การเมือง แล้วที่หน้าแตกหน้าแหกก็คือส่งเมีย ลง สมัครสสแทนในเขตหลักสี่ที่ตัวเองเป็น ไม่ได้แพ้ธรรมดาแพ้แบบหลุดลุ่ยไม่มีคะแนนเลย แล้วก็ มาโดนศาลตัดสิน จำคุก16 เดือน ตอนนี้ก็อุทธรณ์ สูงสุดสู่สามัญครับ การได้เป็นสสการได้มีชื่อเสียงเป็นประธานกรรมาธิการเป็นสสสมัยแรกนะได้เป็นประธานกรรมาธิการนะ โคตรเก่งเลยโคตรเจ๋งเลย แต่สุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเอง ตอนนี้ก็นอนเลียแผลนั่งเลียแผล อยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรสิระก็ยังมีเงินเยอะแยะมากมาย ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข การกระทำของเราในอดีตมันส่งผลมาถึงปัจจุบัน การกระทำในปัจจุบันมันส่งผลถึงอนาคต คนเราถ้ามีอำนาจวาสนาใหญ่โตแล้ว อำนาจไม่ได้มีไว้กะ ไม่มีไว้จุยไว้ ไปด่าคนนู้นด่าคนนี้อำนาจมีไว้ทำความดี คนที่มีอำนาจมากก็สามารถทำความดีได้เยอะมากขึ้น แล้วก็จะอยู่ยงคงกระพันไปได้นานแสนนาน สิ่งที่มาเล่าให้ฟังก็ไม่ได้ต้องการจะซ้ำเติมสิระเจนจาคะ แต่ก็นำมาเสนอ เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ กับนักการเมือง ที่ใหญ่โต ในปัจจุบันกับสส ที่ทำตัวกลางในปัจจุบันกับสว ที่ทำตัวเหนือมนุษย์มนา แล้วก็กับผู้หลักผู้ใหญ่ ข้าราชการชั้นสูงทุกคนผมจะบอกให้ว่าอำนาจ มีไว้ทำความดี มีไว้ทำประโยชน์ให้ชาติให้แผ่นดิน นะ จำตรงนี้ไว้เงินทองอ่ะจะร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน กินก๋วยเตี๋ยวชามเดียวก็อิ่ม จะมีรถ100 คัน ไปไหนมาไหนก็ขับรถคันเดียวแล้วก็ไปรถตู้ซะด้วยซ้ำไป เสื้อผ้าราคาเป็นแสนเป็นล้านก็ใส่ได้ตัวเดียว เพราะฉะนั้นอย่าไปอะไรมากมายกับเงินทอง เงินสมน้ำสมเนื้อรายได้ที่ได้ ค่า แดกโกงกันตามน้ำบ้าง ก็พอมีพอกิน ไปตลอดชาติแล้ว นะครับขอให้พวกเราขอให้ทุกท่านนะฉุกคิด แล้วก็กลับเนื้อกลับตัวกลับใจมาทำสิ่งดีๆทำเรื่องราวดีๆให้กับชาติให้กับแผ่นดินให้กับผู้ ด้อยโอกาสกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามไลฟ์ของผมในวันนี้ ท่านที่เข้ามาดูในช่องกริชโพสต์ชาแนลก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พรุ่งนี้ผมจะจัดงานพิธีบวงสรวงอุทิศส่วนกุศลให้แม่ผู้ล่วงลับไปแล้วและก็สืบชะตาให้กับแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มอบรางวัลแม่ดีเด่นแห่งปีขึ้น บริเวณมณฑลพิธีวัดราชบุรณพิษณุโลก เบื้องหน้า พระนางพญาสยามองค์ที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทย แดดร่มลมตกเดี๋ยวผมจะไลฟ์ สดใน Facebook ทั้งสองเฟซของผม ดร.กฤษพลเดชวิสัยกับกฤษพลเดชวิสัย แล้วก็จะ นำไปลงในช่อง YouTube กฤษโพสต์ชาแนล วันนี้ขอทุกท่านมีความสุขมากๆครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี